เอาล่ะสวัสดีเพื่อนๆครับผมอยู่กับผม BossHalf Channel เช่นเคยนะครับ แล้ววันนี้ก็อยู่ในเกม Morning Village เช่นเคยนะครับผม เดี๋ยววันนี้จะมาบอกจุด drop ของกล่องแต่ละกล่องใน map นะครับผม มา โอเคแล้วครับผมเริ่มเลยนะก่อนอื่นเนี่ยคือแต่ละ map เนี่ยมันจะมีกล่องสีฟ้าหน้าตาแบบนี้ใช่ไหมครับผมอยู่ตาม map ทุก map เลยนะเนี่ยเนี่ยฝั่งซ้ายฝั่งขวานี่นะครับผม คราวนี้ไอ้กล่องสีฟ้าเนี่ยถ้าเกิดเรามีโอกาสเปิดเจอก็จะเจอกล่องสีแบบข้างในใช่ไหม คราวนี้เท่าที่ผมลองเดินเดินมาในช่วงหลายๆช่วงตั้งแต่กล่องมาเนี่ย คือหนึ่ง หนึ่ง map เนี่ยจะมีแค่หนึ่งจุดนะครับที่กล่องสีฟ้าแบบนี้เกิดนะ ส่วนใหญ่มันมีแค่จุดเดียวนะตั้งตั้งแต่ดูมาเนี่ย ฉะนั้นเดี๋ยวผมจะเปิดไปให้ดูทีละฝั่งนะครับว่ามันเกิดจุดไหนบ้างนะเพื่อนๆจะได้มุ่งถ้าเกิดใครอยากจะไปสายเก็บกล่องเนี่ย จะได้มุ่งไปเก็บกล่องจุดนั้นเลยนะครับผมจะได้ไม่ต้องเดินหาให้วุ่นวายนะ เดี๋ยวผมจะไล่แบ่งเป็นสองคลิปนะครับผมก็คือฝั่งนี้ ฝั่งซ้ายเนี่ยหนึ่งคลิปนะแล้วก็ฝั่งขวานี่คืออีกหนึ่งคลิปนะครับผม แล้วก็เดี๋ยวจะตัดเฉพาะช่วงที่เจอกล่องเลยนะไม่งั้นเดี๋ยวคลิปเป็นชั่วโมงแน่นอนนะครับผมไล่หาแบบเนี้ย โอเคป่ะเดี๋ยวเริ่มจากฝั่งซ้ายนะครับผมสำหรับคลิปนี้ แล้วก็เข้าไปดูใน map กันเลยครับผมเดี๋ยวผมจะตัดไปช่วงที่เจอกล่องของแต่ละ map เลยนะ อาจจะไล่ไปเอ่ออาจจะไม่ได้เรียงกันทุก map นะครับผมอาจจะดูว่าเจอฝั่งไหนก่อนนะเพราะว่ามันขึ้นอยู่กับโชคด้วยนะครับผม โอเคไว้แล้วก็ ไปกันเลยครับ โอเคครับผมมาเราอยู่ใน map นี้แล้วนะครับผม map แรกของเราก็คือ map The Crossing นะครับผมอ่ะ นี่นะแล้วก็เดินไปเลยนะครับผม มาอยู่ตรงนี้นะนี่นี่นี่ นี่นะครับผมไปแล้วก็เปิดเข้าไปเลย แล้วก็เก็บ เฮ้ยได้กล่องโอ้โชคดีอยู่ครับผม อ่ะโอเคต่อไปก็ไปดู map ต่อไปกันนะครับครับผมแล้วก็มาต่อเนื่องกับอีกกล่องหนึ่งนะของ map Forward นะครับผมแบบนี้นะเพื่อนๆน่าจะเดินกันมาถูกแล้วนะครับผมว่ามาอยู่ตรงไหนนะ โอเคกล่องเนี่ยมาอยู่ตรงนี้นะครับผมนี่นะนี่นี่นี่ขวามือนี่นะอยู่ตรงนี้เลย แล้วก็เปิดไปเลยครับเจอไหมเฮ้ยได้กล่องโอ้โชคดีอยู่ครับผม โอเคครับผมอ่ะเดี๋ยวมาดู จุดต่างๆที่เหลือกันดีกว่านะครับผมที่ตอนนี้ก็น่าจะเหลือก็คือ Abandoned Mine เนี่ยน่าจะมีอีกจุดหนึ่งนะครับผมแล้วก็ เหลือ Venomous Hollow กับ Toxic Lake นะแล้วก็แผงข้างล่างนี่ผมยังไม่ได้เดินไปเลยนะครับผม วันนี้เดินดูกันอีกทีนะครับ ไปกันเลย โอเคครับผมกล่องแรกมาแล้วนะครับผมมันอยู่ใน map Golden Grove นะ map นี่เลยนะ Golden Grove นะครับผมวิธีมาเนี่ยเดี๋ยวเดินถอยไปให้ดูนิดนึงนะเผื่อใครงงนะครับผม เนี่ยเดินถอยไปกันถอยไปกันนะ โอเค ถอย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 ยาวเลยครับผม นี่ถอยอีกถอยอีกถอยอีก ปึ๊บโอเค เนี่ยมันจะอยู่ตรง map Forestwood ก่อนนะครับผมเราเข้า map Forestwood ปุ๊บ เราเดินเข้ามาสุดตรงสะพานนี้ครับผม เข้าไปเลยเข้าไปสิ เราก็เดินตรงไปเลยนะครับผมเดินเดินออกตัว ให้ไวครับผมให้ไว โอเค แล้วก็จะเจอกล่องอยู่ตรงอ้าวเคยบัง ตรงนี้นะครับผมกล่องอยู่ข้างในสุดเลยนะขวามือนะครับผม นี่คือกล่องของ map Golden Grove นะครับผมตำแหน่งกล่อง map Golden Grove นะ โอเคครับผมเราไปดู map อื่นบ้างดีกว่านะครับผม โอเคครับผมแล้วเราก็เจออีกกล่องนึงแล้วนะแต่กล่องเนี้ยอยู่อีกใน map นี้นะครับผม นี่นะ map Abandoned Mine นะครับผม warp จุด warp จุดนี้นะ โอเคครับผมแล้วก็เดินตรงเข้าไปเลย ป่ะป่ะป่ะเดินหน้าเต็มที่ครับผม เดินเข้าไปเลยเข้าไปเลยเจอแล้วครับผมอยู่ตรงนี้นะครับผมนี่นะ ตรงหน้าสถานคบไฟเนี่ยแล้วก็เปิดไปเลยครับผม โอเคเจอแต่ไม้มา <laughs> โอเคไม่เป็นไรครับดวงตกนิดหน่อยนะ โอเคครับผมแล้วเราก็เจออีกหนึ่งจุดแล้วนะครับผมก็คือ map นี้นะครับผมนี่นะ map Poison Garden นะครับผมอ่ะอยู่ตรงนี้นะ นี่เดินลงมาเลย มันจะอยู่ในวงเห็ดนี่นะครับผมเราก็เดินเข้าไปเลยนะ นี่นะแล้วก็ นะโมตัสสะนะโมตัสสะเปิดโลดขอกล่องจงมา หินครับผมไปไม่เป็นไร เราไปกลับที่อื่นต่อครับผมโอเคครับผมมาแล้วเราก็อยู่กับตรง map นี้แล้วนะครับ Toxic Lake นะครับผมเจอแล้วนะมาอยู่ตรงไหนนะ โอเค map Toxic Lake อยู่ตรงเมื่อกี้นะครับผมเดี๋ยวเดินเข้ามาใหม่ให้ดูนะ นี่นะครับผมนี่ ถ้าเพื่อนๆเข้ามาจาก map นี่นะ นี่ เพื่อนมาจาก map Poison Garden เนี่ยมันจะอยู่ข้างบนขวามือนะครับผมนี่ก็เดินเข้าไปเลย แล้วออกขวาเต็มตัว มันก็อยู่อยู่ตรงนี้นะครับผมนี่นะ โอเคแล้วเราก็เก็บกันเลยครับ โบ๊ะ โอเคเป็นหินนะครับผมไม่เป็นไร เหลืออีกสอง map นะครับผมก็คือ เออเหลือ Forsaken Sand กับ Tropical Beach นะครับผมที่เหลือก็นะแล้วก็ Rocky Road นะเหลือสาม map ล่างนะครับผม เดี๋ยวเราไล่ไปดูสามข้างล่างสาม map ล่างดีกว่านะครับ เดี๋ยวตอนขึ้นคลิปเนี่ยผมจะไล่เรียงกันเลยนะครับผม Rocky Road Forsaken Sand แล้วก็ Tropical Beach ปิดท้ายนะครับผม โอเคไปกันเลยครับ โอเคครับผมเรามาอยู่กับ map นี้นะ Venomous Hollow นะครับผมทำลึกสุดเลยนะครับผม อ่ะ ไอ้ Venomous Hollow เนี่ยมันจะอยู่ตรงนี้นะครับผมนี่นะ นี่กล่องอยู่นี่นะ คือก่อนขึ้นถึงสะพานเล็กน้อยเนี่ยสะพานข้ามไปฝั่งนู้นนะครับ เนี่ยสะพานสุดเนี่ยที่ตรงนี้จะมีสุดสุด map นะ คือทางเข้ามามันก็มาจากไอ้ Toxic Lake นี่แหละผมว่าเพื่อนๆน่าจะรู้ทางเข้าอยู่แล้วนะครับผม โอเคเดี๋ยวผมเก็บกล่องเลย แล้วก็เดี๋ยวไปดู map ต่อๆไปกันนะครับผม ไป โอเคครับผมไปดู map ต่อไปกันดีกว่าโอเคครับผมมาเราอยู่กันใน map นี่นะ Rocky Road แล้วนะครับผม กล่องเนี่ยมายืนอยู่ตรงนี้นะครับผมแล้วเข้าจากจุด warp มาเลยนะจุด warp ข้างหน้าเนี่ยนี่แบบ basic basic นะ เดินเข้ามาปุ๊บ มันก็จะอยู่ตรงนี้นะครับผมนี่นะ เจออย่างง่ายนะครับผมไปเปิดโลด เป็นไม้อีกแล้ว โอ้ยเสียใจ โอเคไม่เป็นไรครับผมไปเดี๋ยวเราไปดู อีกสอง map กันดีกว่านะครับผมก็คือ Forsaken Sand กับ Tropical Beach นะครับผมไปไปกันเลยครับผม โอเคครับผมมาเราอยู่กับ map นี้แล้วนะครับอุ้ยกดผิดขอโทษ เราอยู่ใน map Forsaken Sand แล้วนะครับผมมาเข้ามาใน warp ปุ๊บเนี่ย เราก็เดินไปซ้ายมือเลยนะครับผมออกหน้าเต็มตัว แหม แฟชั่นผมเท่เลยครับผม ขออวดสักนิดนึงไหนๆก็เปิดได้แล้ว นานๆที่จะเปิดได้ของดีกับเขาบ้าง นี่นะครับผมมามันจะอยู่สุด map เลยนะเนี่ยตรงเนี้ยอยู่หลังกระบองเพชรนี่นะครับผม นี่ตอนแรกถ้าผมไม่สังเกตดีๆมันไม่เห็นเลยนะ โอเคไว้แล้วเราก็เปิดไปเลยครับผมมา เป็น ขอนไม้ไม่เป็นไรครับผมป่ะเดี๋ยวไปดู map สุดท้ายกันดีกว่าก็คือ map Tropical Beach นะครับผมไปเดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ โอเคครับผมมาเราอยู่กันใน map นี้แล้วนะครับผม Tropical Beach นะครับผมซึ่งเป็น map สุดท้ายของ คลิปนี้แล้วล่ะนะเพราะว่าน่าจะไล่มาครบแล้วนะครับผม กล่องอยู่ตรงนี้นะนี่เดี๋ยวผมเดินมาให้ดูเข้าใหม่นะ นี่ถอยไปเลยถอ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 ยยาวถอยยาว นี่นะเพื่อนๆ warp เข้ามาจากตรงนี้ใช่ไหมครับผมนี่นะ warp เข้ามานี่นะ มันก็เดินตรงไปเลยเดินหน้าเต็มตัวครับผม มา เดินเข้ามาอีกเข้ามาอีกครับผมเข้ามาอีก เดินเข้าไปอีกครับผมเจอแล้วอยู่ตรงนี้นะครับผมไปเราก็เปิดกล่องกันเลย มับ <laughs> เจอแต่ไม้นะครับ ไปโอเคเดี๋ยวเรากลับ ไปที่สวนก็เราปิดคลิปกันดีกว่านะครับ โอเคครับผมก็จบแล้วนะครับผมสำหรับว่าสำหรับ จี พี เอส กล่อง ภาคหนึ่งนะครับผมป้า ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ช่องผมด้วยนะครับ เอาไว้ติดตามคลิปต่อไปจะมาแน่นอนนะครับผมภาคสองก็ยังไงก็รบกวนช่วยกดไลค์ให้หน่อยนะครับผม เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้ากันเพื่อนครับผมคลิปนี้ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับผม